พี่โก้ถุงมือ
ในระหว่างที่เขาแบบฝึกเย็บใช่ปะ
น้องใส่
เรานอนท่องบทซีนต่อไป วันนี้เราไม่หลับเรานอนพอ
เจ็ดเจ็ด
เรานอนสองชั่วโมงครึ่ง
แต่อย่างเงี้ยสอนถามคุณพยาบาล
วันก่อนเรานอนชั่วโมงครึ่งใช่ปะ นี่นอนสองชั่วโมงครึ่งเราตื่นเลยคนเรามันนอนแค่ชั่วโมงเดียวมันก็อยู่ได้แล้วพี่
พยาบาล
จริง
ปกติเขาจะ
จริง ตัดภาพไปตอนออมหลับ
เอาไว้ตรงนี้ที่ที่จะเคยมาแล้วเราก็
พี่หมอ
เราก็จะ
จะมีเซตเนี้ยครับ
โอเคได้แล้วเวลาตัดออกก็คือ ดันเข้าก่อนดันเข้าก่อนก็เดิน
วันนี้จะดูแลน้องเอิญยังไง สู้นะ
น้องฉีดยาให้พอเลยอะไรเนี่ย
ไม่ต้องฉีดเดี๋ยวก็นอน ไม่ต้องฉีดเดี๋ยวหนูนอนเอง
ว่าแล้ว
หนูออมไม่อยากฝึกเป็นหมอ หนูออมอยากมีแฟนเป็นหมอแทน พี่หมอคะ พี่หมออยากมีแฟนเป็นดาราไหมคะ
ไม่เอาหรอกเออแพงกล้วยหอม
เธอไม่รักเราเลย
จะทำอะไรก็ทำ
ไปเลย ไม่ต้องมารักเรา
โดน
จะไปไหนก็ไป
โดนด่าชัวร์
ไปเลย
ด่าชัวร์